ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมช่องสหายหากินนะครับ คลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับออกมาหาเห็ดโคนครับ ก็ตอนนี้ก็ถึงที่หมายแล้วครับวันนี้มากับสองคนกับลูก เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับว่าจะได้เห็ดหรือเปล่าพร้อมแล้วเราก็ลุยกันเลยครับไป่า ก็เดินมาสักพักครับก็มืดแล้วนี่ครับมาเจอแล้วครับนี่ เห็ดโคนครับนี่ครับ นี่ ดอกครับ นี่ครับ นี่ครับอืม นี่เห็ดโคนครับ ได้แงะแล้วครับได้แงะ อืมไม่เสียเที่ยวแล้วครับตอนนี้ ได้งัดแล้วครับ ดอกสวยๆเลยครับ มาครับเดี๋ยวเรามางัดกันครับ ไม่ต้องงะดึงเลยครับ อันนี้ละเอาที่เสียมมา ก็ถ่ายคนเดียวเลยครับ อืม หมากับลูกกับลูกเถือบ อืม อืม อืมนี่ครับ อีกสองดอก ได้งัดแล้วได้งัดแล้ววันไหน นี่ ครับ อืม ได้งัดแล้วไปครับลุยกันต่อครับ จุกไหนจุกนี้
ต้องกระจุก
ต้องกระจุกเรื่องอะไร
นี่นี่ หนาวแค่เลยเดี๋ยวผมจะงัดทายไปเป็นไร
แกเลย
เรียบร้อยพี่ดอนแคะ
แปลงถนัดเลยครับ
อืม
สุดยอดแปลงนี้ ดอกสวยมากครับ
ดอกกำลังปีเลย
มันเป็นเห็ดดอกเล็ก
ดอกเล็กนะ
ใช่
ดอกใหญ่
ถ้าปล่อยไว้มันก็บานก็ดอก
บานดอกเล็กเหมือนกัน นี่ครับ อ๋อไฟเนี่ยเลย
ไฟมันที่จะเห็นชัดใช่ไหม
นี่ไงไฟ
ไฟมันไม่ชาร์จ
อืม
<laughs>
ก็มืด
นี่นี่ช่องอะไรเดี๋ยวเข้าไปดู
ไอ้ นี่ครับบิดอนแคะ
สุดยอดไป แปลงนี้ครับ ผม
<laughs>
นั่งเฝ้ารอมาประมาณ สามสี่ วันแล้วครับ
เข้าไปถึงเขาตัดออกหมดแล้วพี่เจอผม รำคาญ
เอาตอนเอาตอนแคะ
<laughs>
นี่ ถือว่าดอกสวยครับ ไม่ใช่ของผมนะครับของเข้า <laughs> เอ็ดเข้าไม่เอ็ดเรา พอดีผ่านมาครับ ดอก
สวยจัด
ตรงนี้ดินแข็ง
อืม
ดินแข็งไหม
แค่ลากเยอะ
ขุด
จิบแต่ลากไม้
นี่ขุดตั้งแต่กี่โมงเหรอครับ
ตั้งแต่ห้าโมง
ฮะ
ห้าโมงเย็นต้องแปลง
ต้องแปลง
อ๋อฟองแปลง โอ้โหนึกว่านึกว่าแปลง
ผมกล้า ผมกล้าขุดแป๊บเดียวโหมันขุดช้า ลากมา
ติดรักไม้
ลากไม้
นึกว่าขุดแปลงเดียว อืม
ไม่ถึงถนนนะ บิ๊กลองกลับบ้านมา
สุภาลัยแสดงว่าวายและบานชาเท่าแก่ไปซื้อโลห้าร้อย
ที่ซูเปอร์ไลอ่ะ
สุภาลัย
โอ้โห
เข้ามานี่ก็สะพานนะซื้อโลห้า
แพงจัด
ดอก สั้นจู้เลย
ไข่ไม่หมด
โอ้โห
เยอะอีกเยอะ
แปลงไม่ใช่เล็กเลยอ่ะ
แปลงใหญ่ครับ
อืม แปลงนี้เฝ้า
ยังดีนะครับมาทัน นี่ทั้งนั้นเลยนะ
แทงไม่ได้
โอ้โห
แค่นี้
เลยไม่ต้องกลัวหักหรอก
เออแทงเลย
ไอ้นี่
แทงงัดแทงงัดเลย
ลาก
อืม
อืม คิดลากไหม
แรง อืมดอก
ก็กะแล้วว่าวันเนี้ยมันต้องระบุ
มันหลอนไง
อืม
อื
จะหยุดหนังไว้ที่ที่
ม ถือแต่ดอกสวยนะ
แต่เมื่อเช้ามันทอดใจเมื่อเช้าไปไม่เจอเลยทักดอก
นี่ด้วยนะดอนนะ ทั้งนั้นเลยนะ อืม
มันโดนไอ้นี่ซัก
ถ้ากิน
ไม่ต้องกลัวเลยหักแท้เลย
อยู่ใต้ดินเลยนะ
อืม
โอ้ต้องมือแบบรูปแบบ หัวเข้มอะ อืม นี่ครับนี่ครับ
ทำฟ้าทำท้าเนี่ยฝนจะตกซะเลย
เออเห็น
ฝนตกแล้วงานโอ้
ถือว่าดอกต้องสวย นี่เห็นแวกๆเจอหรือไงครับ
ผมหมกไว้อะ
อ๋อ
จะอยู่กับส่วนนะ
เดี๋ยวบ้านเราไม่เป็นไรนะ
อืม
นี่ส่วน
แล้วถ้าไม่หมกอะดอกเนี้ยเล็กกว่านี้อีกเนี่ย
ไอ้หัวเข้มมันนะ
เท่าเนี้ย
เออ
ทำอะไรไม่ได้
กินไม่ได้เลย
อืม
โอ้โหรักหน่อย
เลย
แต่ไม่ลึกเท่าไหร่นะ
อืมจะตื้น
เจ้าตื้อเลย อืมหมดยัง นี่ครับ ก็นี่ครับมาทันเข้าแคะพอดี นี่แล้วก็นี่ครับเข้าแคะไปก้อนแล้วในทุ่ง น่าจะมาสองโลได้ไหมได้นะ
ได้อยู่
สองโลสามโล
สามโลได้
นี่ครับ ดอกอืม
สวยจัด
ไปชัดเลยครับดอก
อืม
ไปครับ <laughs> หากันต่อครับ
โต โอ้โห
เฮ้ย
ได้ดอกอยู่
เดินเดินมานี่โอเคไม่ได้เดินมาอีก แต่เราเดินได้เดินมาเนี่ย
ต้องมาจุกสร้างมาจุกนะ
นุ่นไปจุก
อืม
ต้องไปจุก
โอ้ นี่ครับมาเจออีกแล้ว
ม่านครับวันนี้ม่าน
นี่ครับ อืม โอ้ดินเลย <laughs> ทางนี้ นี่ อืมได้งัดได้งัด มีแค่นี้ใช่ไหม
นี่นี่หน่อย
น่ะ
เนี่ยไหนโดนเหยียบบีไง
นี่ตัวจบ โอ้โหนี่เลย เออ เออนิดหน่อย
เหยียบ เหยียบแบนเลย
แคะเลยพี่ดอน <laughs> พี่ดอนแคะ ดอกสวย อืม บิ๊กหรือว่าเราเรียบว่ะบิ๊ก
นี่น่ะ
หรือเดินมานี้ปะ เออไม่เดินมา
โอ้โหหัวงองิกเลยหัว
น่าจะเย็บ เมื่อไหร่ไม่รู้แหละไม่ใช่หรอกงอแล้วนะ
ใช้เหยียบนานแล้ว
อืม
น่าจะเย็บงานแล้วนะ
น่าจะเหยียบตอนเย็น
อืม
คนมาหาเยอะด้วย
ๆคนมาเยอะ
อืม
ดอกสวยจัง
นี่ เดินมาเออขึ้นอย่างเงี้ยนะ
แบนเลย
<laughs> อย่าไปเลยนะพ่อ นี่ได้งัดแล้ว ดอกเฟยดิ
ช่วย
กำลังเฟยเลยครับ
อืม
วิกเอานั่งได้เอาเอาเล็กไปนี่นั่นเล็กแง่เนี่ย
เล็กอย่างนี้ให้ดีนะ
อืม
หักเลย
เป็นไร
งามไส้
รอยคนเหยียบ
อืม
อืม น่าจะมีอีกนะ
น่าจะมี
ไม่มี
มันก็เริ่มเริ่มแบบนี้นะ
อืม
อืมอยู่นี้หมดเลยนะ ตอน <laughs> งัดหมดเลย
นกมันมั่นมั่นทั้งวันเลย
อืม
อุ้ยโอ้ งามใส
อืม อืม
ใต้ดิน
งัดเลย
จะงัดง่ายเนี่ยดินนิ่ม
ดินขึ้นไหมนะ
ไม่มีรากไม้เลยเด้อ
อืม
แต่ก็ดูดี
อืม
ไงครับสวยมากครับ
อืม ครับก็มาเจออีกแล้ว ที่เดิมป่ะ แต่ดอดท่องที่ไหนวะ ฮะ สีดอกสีดอกใช่เปล่า แม่ดีดี สีดอก
ดอกสวยจักเลย
อืม เมื่อกี้เดินไปไม่เจอ
อืม เดินกลับมาเจอ
ก็บอกแล้วเดินกลับมาเจอ สีดอก ไปบินดอนแงะครับ หาเห็ดตอนกลางคืนเฮ้ยเอาเสียมไหม
ดินแข็ง
เฮ้ยมีรอยคนเขตแล้วเนี่ย
เออนี่ตรงเนี้ยเราคนแข็งไม่ใช่ตรงนี้
อ๋อ อืม สวยๆกันเลยคืนนี้มันม่าน เฮ้ย อืม อืม
อืมแขะลึกด้วย
ลึกไหม เออไม่เป็นไร อืม
นี่นะนะหูนี่มันแปลงได้มาก โคตรให้ตั้งนานตรงเนี้ย อุ้ย
นี่
ฮะ เฮ้ยเจอเยอะ
อีกอะ เมื่อกี้เดินไปไม่เจอ
โอเค
อืมนี่ดูนี่คน
ดอกใหญ่จัดครับ
นี่ชู
สวยงามครับ
ชูชูหน้าหน่อย นะสวยงาม
สวยงาม
ไปไปกันต่อครับ คืนนี้ ครับดอนเจออีกแล้วทำไมเราไม่เจอวะ รอบนี้ม่านเลยครับ เจอได้ไงไปไปเชียร์ดอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่
ได้อยู่
อืม
ครับเจออีกแล้ว อือหือ มันม่านอีกแล้วครับ มีกาแฟมาเนี่ย
อ่า
เออ ขึ้นดีเหมือนกัน
เริ่มกำลังเริ่มขึ้น
หืม
กำลังเริ่มขึ้น
อืมกำลังโพ
อืม
ดอนละม่านอีกแล้ววันนี้ นี่โอ้ย คือได้ปะ อืม แวกแวกก่อนเด้ออย่าไป <laughs> วันนี้ได้คลิปแล้ว
อืมอยู่ใต้ดินนี่
ดอกหืม มีอ่ะ อืม นี่ครับนี่อีกครับ
อืม
อืม กำงามไปเลย
อืม
น่าจะขึ้นอีกนะ
อืมนี่มันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรามอง
ขึ้นเรื่อยๆมองดู
ถ้าไปเร็วๆทีไม่ ก่อน
พี่กิ่งไม้
โอ้โหที่ทางใหม่
ครับวันคืนนี้ นี่มึงเนี่ยเนี่ย เนี่ย ดันหัวอยู่เนี่ย
เออ
นี่
อืม
ดันอยู่ในไม้
อยู่ใต้ไม้
เอาไว้เอา เออวางแล้ว
อุ้ย
เอ้า
พายแล้ว
นี่อีก
โอ้โห
โอ้ย เยอะครับ เป็นเปกเลย
เออดูสะดุดเจอ
โอ้ย ทำไมถ้าดูเจออีกแล้ว
อุ้ยโอ้ย
เหยียบไปแล้วมั้งนู่นข้างล่างนู่นนะ
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โหครับ
เจออีกแล้วครับนี่
โอ้โห
ไปงามโอ้ แวกไปแวกมาเจออีกแล้ว
ใหญ่เหมือนกัน
อืม
นี่
เริ่มเจอใหญ่เลยคราวนี้ ตอนแรกนึกว่าเจอสามสี่ดอก <laughs> ไปใหญ่เลยครับ นี่ เองเดียวคุ้มเลยครับ
อุ้ย
ไงเอาไปนี้ก็ครับอุ้ยเยอะเลยครับนี่ครับ
โอ้เห็นแล้ว โอ้โห
ครับก็มาให้นบช่วยแค่ด้วยครับ
นี่จ้ะ
<laughs> เจออีกโอ้
นี่มีแต่แบกไปที่นั่ง
นี่ครับดอก สวยๆกันเลยครับ อืม วันเลยครับวันนี้ <laughs> ดอกนะสวยเลย เห็ดโคนตอนกลางคืนหาเห็ดโคนครับ ยอดเลยครับนี่ อืม
อืมโลกนี้ โคนจุ้ย
อืม ลืมนัดไว้เหรอ
อุ้ย
ก็เจอตกใจอะ
อืมครับมา
โอ้ยดอก นั่นอีก ทางนี้อีกครับ ทางนี้ม่านแล้วครับ
ดอกกำลังได้เลยเนี่ย
อืม
อืมเรากำลัง
ลองช่วย โอ้โห การยาวจัด
กันยาวเลย <laughs> จะเดินลุกเลยนึกว่าเจอสามสี่ดอก
แบบแบบมือมือรู้
มือมาตรงนี้
รู้สะกิด
แต่ที่นี่ขึ้นเต็มที่ก็แค่เนี้ยนะ
อืม
โอ้ยยังดีนะ
ใช่
ยังได้ครับ ถือว่ายังดีนะ
อืม
นี่ครับ นี่เปงครับนี่ข้างหน้านี้
โอ้นู่นอีกนะ
เออนี่ไง
นี่อีกนู่นอีกยังไว้คุดไม่เป็นไงตอนแรกจะแวกเอาให้มาวางไว้ตรงนี้ไง
เออ
สะดุด ไม่เสียเที่ยวแล้วครับวันนี้ ดอกสวยด้วย อยู่ในดินก็มี
อืมเพิ่งจะโผล่ อืม
สวยกันเลย โอ้ยใต้ดินเยอะนะ
อืม
มองอยู่เริ่ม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 แล้วนะ
อืม โอ้นี่รู้สึกว่าร้อนอบเลย
เริ่มจะโชว์แล้ว
เนี่ยหลอนหลอนอบอะไรนะ
ร้อนแล้วอู้เลย
นี่ครับหน่อย มีไหม
ไม่ใช่
<laughs> กระนุ่นนะ
ไปนู่น
โอ้โห
นิดดอง
น่ อ๋อเออเขาเห็นแล้ว ฟังหนูมีไหม อืม อืม
อืม
ไม่มอง
ใครมาแล้ว ไปเลย
ดูที่จอมัน
แชร์ยัง
ยังไม่แค่
อืม
เพลินนี้แล้ว ทุกนี้
บุกเลยครับวันนี้
ทีแรกก็ ก็จะไปนู้นก่อนนะนะ
อืม นะ
ก็จะไปนู้นก่อน
ที่ไหน
ลงยาลง
ดีไม่ไปนุ้ย
นี่ ดีไปนู้นคนเยอะนี่นี่สุดเลย
อืม เอาเถอะเนี่ยแหละ
อืม
ผมได้คลิปนี้เยอะ สบายแล้ว นี่ครับผลงานคืนนี้ นี่ดอกสวยกันเลยครับ เดี๋ยวมีอีกไปครับอยู่ข้างหน้านู้น
โอ้ย
นบเจอ เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับไปเองครับนี่
มุดไปมุดมาทั่วข้างหาอย่างนู่น
<laughs>
งงไหม
นี่
นี่เรางงไปด้วย
นี่ไปเองนี่ไปเองครับ พี่ก็เดินผ่านมองไม่เห็นนะ
อืมแบบมันเพิ่งแบบ โผล่ดินน้อยๆ
วันนี้ได้เยอะเลยนกได้นกอะ
นี่ <laughs>
ได้เยอะอยู่
ไม่สิบโลเลยเลย
ไม่ถึงหกเจ็ดโลได้
นี่ นี่ นู่นตรงนี้
อืม
ดอกขึ้น
รุ่นเดียวกันเลย
รุ่นเดียวกันหมดเลย เริ่มกัน อืม ดอกนะ นี่ดอก อยู่ใต้ดิน อืม นี่ครับ ม่านกันเลยครับ อืม ไปครับลุยกันต่อ เดินจากเมื่อกี้ครับเจออีกแล้ว
ดอกเดียว
ดอกเดียว <laughs> อืม
ดอกสวยจ้ะ
นี่ก็ <laughs> ลุยกันต่อ
ดินระเบิดเนี่ย
เจออีกแล้ว <laughs> แวกกันตรงนี้แหละ
คือครับ
ขุดไปหมดเหรอเมื่อกี้
อืม
อ้าว ที่เดิมครับเมื่อกี้ขุดไม่หมด ขึ้นแป๊บเดียวไม่เกินสิบนาทีขึ้นแล้ว
เป็นไง
<laughs> ขึ้นเร็วแท้ที่เดิม
อืมแงะง่ายด้วย
อืม หืม
แงะง่ายจัดเลยเนาะตรงนี้
อืมอืม อืม
เริ่มขึ้น
เอ้ย
เริ่มขึ้น
เริ่มขึ้นเนี่ย
ส่งดีเนี่ย
มาอีกรอบแน่เนี่ยตีห้ามาอีกรอบนะ
อืม
เนี่ยไม่เอาก็ไม่ไหวแล้วสวยจะด้วยลง
โอ้ ย
โอ้โห อืม
ได้อยู่นะอืม
ได้ดีนี่
เออ ไม่เอาก็คนอื่นเอา
อืม อืม
เอาเอาครับ
ช่างมัน อืม นี่ครับก็จะเป็นทุ่งแล้วครับน่าจะประมาณโลแล้วครับ
อืม
ตัว นี่ครับก็ค่ำคืนนี้ครับผลงานวันนี้ครับ คืนนี้ อืมพอได้งัด พอได้กินนี่โลนึง ดอกสวยๆเลยครับ นี่พี่ดอนเรากับ นันนบไป <laughs> เรียกนาแล้วกัน <laughs> นี่ก็ฝากผลงานช่องสหายหากินด้วยนะครับ ว่าไปทำคลิปอะไรที่ไหน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวกลับก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม ป้า ดอกเห็ดนะ ได้ได้